ฟังไอ้เกี่ยวกับประโยชน์สาธารณะ ประโยชน์สาธารณะอันประกอบไปด้วยบุญกุศล อย่าลืมว่าประโยชน์สาธารณะที่ประกอบไปด้วยบุญกุศล เด้อ สาธารณประโยชน์อันเป็นประโยชน์ทางโลกก็อย่างหนึ่งก็เป็น ก็ดีอยู่แต่ว่าประโยชน์สาธารณะอันเป็นบุญกุศลอันประกอบไปด้วย เรียกว่าทำตามหลักแห่งพุทธศาสนาจังซี่ ที่เป็นเครื่องนำพาเกื้อหนุนให้พวกเฮา เป็นผู้บ่มีความตกต่ำเป็นธรรมดาจนกว่าว่าสิเข้าถึงพระนิพพานได้ จึงเรียกว่าบุญกุศล หรือว่าประโยชน์อันเป็นสาธารณะที่ประกอบไปด้วยบุญกุศล <coughs> มีการ ขุดสระ ให้คนและสัตว์ได้กินหรือว่าขุดน้ำสร้างน้ำบ่อนั่นแหละ สร้างถนน อันเป็นสาธารณะแล้วก็เอื้อผลประโยชน์ทั้งผู้คนแล้วก็อันเป็นผลประโยชน์เพื่อให้ทุกคนเข้ามา ได้รับ การอบรมภาวนาได้ฟังธรรม ถนนเข้าสู่วัด ถนนเข้าสู่ลานพระเจดีย์ จังซี่เรียกว่า มันเป็นประโยชน์สาธารณะอันเป็นบุญกุศลอันหนึ่งแล้วก็สร้างศาลาโรงธรรม ทางศาลาโรงธรรมก็คือเป็นสถานที่อบรมธรรมะ จากการสิได้ยินได้ฟังธรรมะ <coughs> คำสอนพุทธเจ้าหรือที่นี่ โรงครัวหรือโรงทาน อันให้ คนทั้งหลายผู้อดอยากก็มีหรือผู้เดินทางไกล ก็มีได้อยู่ได้กินตลอดทั้งที่พักอาศัย น้ำสร้างน้ำกิน ซุมื้อนั้นเป็นน้ำหยังละบาดาล ที่เขาเอิ้นเจาะน้ำบาดาลอิหยังนั่นแหละ อยากจึงเรียกว่าประโยชน์อันเป็นสาธารณกุศล ผู้ใดเฮ็ดแนวนี้ นะ บุญกุศลอันนี้สิค้ำชูไปให้เป็นผู้บ่ตกต่ำเป็นธรรมดา เกิดภพใดชาติใดก็สร้างสิ่งเหล่านี้สิเกื้อหนุนจนกว่าสิเข้าถึงพระนิพพาน จนกว่าจะเข้าถึงพระนิพพานนี่ แต่ว่าในประโยชน์สาธารณะอันเป็นกุศลอันนั้นต้องบ่หวังผลสิ่งตอบแทนตัวนี้สิใกล้มาก จิตบ่ผูกพันในทานบ่หวังผลในทาน คือ เฮาเว้าย้ำเตือนอยู่ตลอดเด้อว่าทำทานอย่าเพิ่มทุกข์ทำบุญอย่าแลกของแต่ว่าอาศัยใส่คำบอกว่าไปทำบุญไปทำบุญ ไปทานนั่นแหละ ไปทาน เพิ่นว่า มีการร่วมสร้างศาลาโรงธรรม ร่วมสร้างศาลาโรงครัว สร้างกุฏิวิหารลานถ้ำพระเจดีย์ต่างๆจังซี่เข้าใจว่าเจ้าของไปทำบุญแยกเจ้าของให้มันเป็นเด้อ <coughs> ที่ไหนได้ ใส่ซอง 1,000 10,000 แล้วก็มีการอธิษฐาน อธิษฐานขอ นึกขอ หรือเอิ้นว่า ทำทานเพิ่มทุกข์ ทำบุญแลกของ มันบ่อาจสามารถสิเป็นบุญได้ จากเวลา มันบ่มีความสงบภายในจิตใจของเจ้าของ บ่อาจสามารถสงบความคิดของเจ้าของได้ เพราะว่ามันปรารถนาความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น อยากได้ความร่ำรวย โดยคนทางโลก แม่นสิเข้าวัดก็ซ่าง เอิ้นคนทางโลกคือเก่า ว่าแต่มาทานหยังเข้า ใส่ซื่อคำว่าบุญนั่นแหละ ปรารถนา อยากพ้นทุกข์ อยากปลด อยากปล่อย ให้ผู้ข้าพ้นให้เด้อ ความหมายเขาคือว่าอยากให้เจ้าของรวย อยากให้มีทรัพย์สินสมบัติมากๆ นั่นแหละ จึงว่าเวลาทานหยังเข้าพับ อโลสาธุเด้อ ให้ผู้ข้านั่นพ้นจากความทุกข์ความยากให้เถิดนี่ มันสิไล่ไปเด้นี่ ยกตัวอย่างเช่นว่า ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 มั่ง ขอให้เบิดจากหนี้จากสินมั่ง ขอให้ได้บ้านหลังใหญ่ ขอให้ตัวเองนั่นน่ะ มีอายุยืน ให้ตัวเองบ่มีโรคบ่มีภัย แล้วก็บ่แม่นขอแค่นั้น ขอให้ลูกเต้าเหล่าหลานได้เป็นเจ้าเป็นนายเป็นนั่นเป็นนี่ บ่แม่นแค่นั้นเด้ มันหลายโพด ขอให้ได้เกิดเป็นลูก เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นลูกเต้าเหล่าหลานในตระกูลเดียวกันอีก พุ้นน่ะ นี่ธรรมดาบ่ <coughs> ขอไปเป็นผัวเป็นเมียกันอีก พุ้นน่ะ นี่แหละมันเป็นบุญอยู่บ่ บุญแปลว่าหยัง บุญคือความสงบเย็น ปราศจากความคิดกังวลเร่าร้อนของเจ้าของเอง เรียกว่าให้ทานนั่นน่ะ ให้ทานดับทุกข์ อย่าไปเพิ่มทุกข์ อย่าไปหวัง อย่าไปปรารถนาเอานั่นเอานี่เป็นนั่นเป็นนี่ เพิ่นจึงว่าให้ทานที่ประกอบไปด้วยจิตอันเป็นลามก ลามกเนี่ยแปลว่าต่ำเด้อ ของต่ำ ของอันพาลปุถุชนคนหนาทั้งหลาย ยังปรารถนาอยู่โดยกามคุณ ยังพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและอารมณ์ความรู้สึกแห่งความพอใจนั่นเอง เพิ่นจึงว่าอย่าไปปรารถนาลามก มันบ่มีผู้แปล เฮาเข้าใจตั้งแต่ว่าโปโป้เปเป้ แปลว่าลามก บ่แม่นแบบนั้น ปรารถนาของต่ำ มันต่ำตัวมันสิกลับลงมาเกิดอยู่ จั่งซั้น <coughs> ฉะนั้นจึงตั้งใจฟังดีๆ แล้วพิจารณาตัวเองตามความเป็นจริงจากประสบการณ์จริงของตัวเองดีๆ ไผก็ดี ว่าเคยเป็นแบบนั้นบ่ แล้วก็ในสิ่งที่ขอ สิ่งที่แลก จึงว่าทำทานแลกของ ทำบุญแลกของนั่นน่ะ มันได้จริงตามที่เจ้าของขอบ่ แล้วจื่อได้บ่ว่าขอมาหยังมาแน่ นั่นแหละ บัดนี้ศาสนาเลยเกิดกลายเป็นว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นต้องดลบันดาลความร่ำรวยให้ผู้อื่นได้ เป็นเทพเจ้าไปแล้ว ซึ่งเทพเจ้าจริงๆก็ดลบันดาลหยังบ่ได้อยู่แล้ว ว่าแต่กราบพระเข้าปุ๊บสาธุเด้อผู้ข้าโลด มันสิมีแต่ขอกับขอ ก็เลยบ่เห็น บ่เห็นหยัง บ่เห็นความลึกในความยึดมั่นถือมั่นของตัวเอง บ่เห็นความว่าสาเหตุแห่งความเกิดทั้งหลายของเจ้าของเองนั่นน่ะ หมู่สัตว์ทั้งหลายเองนั่นน่ะ เพราะว่าความหวัง เพราะว่าความปรารถนา ความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น มันเลยบ่เห็นความทุกข์อันที่เจ้าของกำลังผจญอยู่ เจ้าของกำลังเป็นอยู่ ทุกข์ เพราะว่าเกิด เจ็บ ป่วย หิว ร้อน หนาว ตลอดทั้งพลัดพรากจากสิ่งที่รัก มันเลยบ่เห็นตัวนี้ บ่เห็นตัวลึกตัวนี้ เลยพากันขอนั่นขอนี่ เอานั่นเอานี่ ซึ่งความจริงแล้วมันบ่ได้ตามนั้น คำสอนพุทธเจ้า สัตว์โลกเป็นไปตามการกระทำของเจ้าของเอง นั่นคือเหตุ กระทำสิ่งใดได้ กระทำสิ่งใดไว้ ก็ได้รับสิ่งนั้น ผลอันนั้น บ่ว่าจากกาย จากวาจา จากใจ นั่นคือเหตุผลของมัน เป็นศาสนาแห่งเหตุผล เป็นทางเดินของผู้รู้ คำว่าผู้รู้นี่บ่แม่นผู้หลง รู้ว่าเฮ็ดแบบนี้ได้แบบนี้ต่างหาก ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากใจ บัดนี้เกิดขึ้นจากความคิดของเฮาปรุงแต่งไป นั่นแหละ มันเลยบ่เห็นตัวคิด ว่าปรารถนาหยัง ไหลเข้ามาสู่อารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจ ปรารถนาความสุขก็คือความยินดีพอใจนั่นแหละ ปรารถนาให้ราคะเจ้าของถูกต้องดังใจ มีความยินดีในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส และอารมณ์ เลยเอิ้นว่าปรารถนาสุขก็แม่น ปรารถนาเอาเฉพาะความพอใจ คือคนตาเดียว ตาทุกข์บ่เอา นะ เอาแต่ตาได้ ตาเสียบ่เอา นี่ มันเลยบ่เห็นทั้งสองอย่าง จั่งว่าทุกคนระลึกนึกถึงเข้ามาเจ้าของเอง <coughs> ว่าเจ้าของเป็นแบบนั้นบ่ ถ้าเป็นแล้วปรับความคิดใหม่ได้บ่นี่ ตะกี้มันเป็นมิจฉา ความคิดนี่คือคิดผิด มีแต่ความปรารถนาลามก ปรารถนาของต่ำ เวียนว่ายตายเกิดกลับมาอีก นั่นแหละ จึงว่ามันเป็นของต่ำ เพิ่นจึงว่าจะไปแลกของต่ำ เท่านั้น ถ้าสิมีความปรารถนาได้ ปรารถนาทางเดียวหน้าเดียวโลด ขอให้ผลบุญผลทานกุศลอันนี้ให้ข้าพเจ้าได้เข้าสู่พระนิพพานในชาติปัจจุบันเถิดโลด เฮ็ดหยังก็ตาม <coughs> นี่เป็นลำดับแห่งความปรารถนาก็เอาแค่นี้ หมายถึงปรารถนาก็ดี บ่ต้องไปอยากได้อยากดี อยากมีอยากเป็น อยากร่ำอยากรวย อยากเป็นผัว อยากเป็นเมีย อยากเป็นลูกเป็นเต้าเล่าหลานกันอีก แม่นบ่ล่ะ ส่วนมากมันจะไปจั่งซั้น มันเลยฟังธรรมบ่เข้าใจ และก็ยากที่หมู่ภิกษุสงฆ์สิเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาแจกแจง มีอยู่ แต่ว่าน้อยนะ หายาก นอกนั้นมีแต่บอกว่าอยากได้หยังปรารถนาเอาเด้อ อธิษฐานเอาเด้อ ดีบ่ดีก็หาของอันวัตถุอันนั้นอันนี้มา แล้วก็บอกว่าศักดิ์สิทธิ์จังซั่นจังซี่ศักดิ์สิทธิ์มันบ่ได้แปลว่าสิดลบันดาลอิหยังให้ไผได้เด้ คำว่าศักดิ์สิทธิ์นะศักดิ์สิทธิ์แปลว่าสำเร็จ บุคคลกระทำการสิ่งใดแล้วสำเร็จเลยเอิ้นว่าศักดิ์สิทธิ์ คือพระพุทธเจ้าเฮาบำเพ็ญเพียรบารมีเพื่อเป็นพุทธเจ้าเพิ่นสำเร็จแล้วเพิ่นก็ศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นนั่นแหละ บัดนี้เฮาเอาง่ายๆเฮานี่แหม เฮาอยากกินน้ำเฮาก็ย่างไปกินเอาเองนี่เอิ้นว่าศักดิ์สิทธิ์แปลว่าสำเร็จสำเร็จโดยการย่างไปกินเอาเองนี่แหมแค่นี้นึงเด้คำว่าศักดิ์สิทธิ์บ่แม่นสิไปดลบันดาลเสกให้ผู้นั้น ร่ำรวยเสกให้ผู้นี้ไปสวรรค์ บ่แม่นแบบนั้น ทำความเข้าใจในคำสอนพระเจ้าให้ดีตนแลเป็นที่พึ่งของตนเจ้าของเองนั่นแหละเฮ็ดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยยังบ่ทันได้เข้าถึงคำสอนแท้จริงโดยอริยสัจสี่ ทุกข์เพราะว่าหยังมันจังทุกข์ทุกข์เพราะว่ายึดกายนี่แหละ เนี่ยทุกข์เพราะว่าอยากให้มันบ่เฒ่า อยากให้มันหนุ่มอยู่ตลอดบ่อยากเจ็บบ่อยากไข้บ่อยากปวดบ่อยากป่วยเนี่ยทุกข์เพราะว่ายึดตัวนี้ มันเลยมองบ่เห็นธรรมชาติ ความเกิดเป็นความเกิดก็ต้อง ความเกิดก็คือย่อมมีความตายเป็นเครื่องติดตามอยู่แล้วเรียกว่าการเกิดคือการเริ่มตายการพบก็คือการเริ่มจาก นั่นแหละเลยบ่เห็นตัวทุกข์ที่เจ้าของยึดไว้ คนเฮา ก็เลยฟังธรรมบ่เข้าใจปรารถนาแต่ว่าให้พวกข้าพ้นเด้อวิทย์เด้อความหมายมันบ่แม่นความหมายโดยพระพุทธเจ้าสอน ความหมายว่าให้รวย ให้มีอำนาจ ให้บ่ป่วยให้บ่เฒ่านี่ไหม นั่นแหละธรรมชาติของสรรพธาตุอันนั้นมันเกิดขึ้นมาแล้วก็อาศัยข้าวและน้ำลมหายใจ ใหญ่ไปเรื่อยสุดท้ายในระหว่างท่ามกลางความใหญ่ความเติบโตขึ้นมาก็ต้องมีร้อนมีหิวมีหนาวมีไข้มีป่วยนี่แหมบ่เที่ยงแท้แน่นอนแหม มันบ่ได้เป็นไปดังที่เฮาอยากให้มันเป็นเด้ มันเลยบ่เห็นเขาว่ามันทุกข์เพราะว่าหยังยึดกายเจ้าของก่อน เมื่อยึดกายเจ้าของแล้วก็ไปยึดกายผู้อื่นอีก บ่ได้มันแต่แค่ว่ายึดกายผู้อื่นอีกเลย ยึดความคิดเห็นเจ้าของเป็นใหญ่อีกอยากให้เขาเฮ็ดแบบนั้นอยากให้เขาเฮ็ดแบบนี้เป็นจังซั่นจังซี่แต่เขาบ่เฮ็ดไปดังใจก็สูนขึ้นมาโมโหขึ้นมาเป็นทุกข์นี่เลยบ่ฮู้ว่าทุกข์ฮู้แต่ว่าอยากได้แล้วบ่ได้ดังใจ เลยไปว่าทุกข์ทุกข์ผู้ใดสิซ้ำกู มันเป็นจังซั่นเสมอกันเบิดตัณหาเดียวกันความอยากเดียวกัน นั่นแหละอุปาทานเดียวกันนอกจากเอาธรรมะพุทธเจ้าเข้ามาเป็นเครื่องประดับมันจึงสิแยกแยะได้จึงสิฮู้จักจึงสิเข้าใจ แต่ละจังว่าบ่พา เฮ็ดดอกแนวจังซั่น เป็นเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องที่บ่มีในศาสนา เรื่องผูกแขนเรื่องเป่าหัว เรื่องดูดวงเรื่องดูฤกษ์เรื่องถือฤกษ์งามยามดีสิสร้างนั่นก่อนี่ขึ้นเอาพิธีต่างๆเข้ามาแทรกซ้อนบ่มีในเฮา และบ่ได้เกี่ยวกันกับเทพเทวดาอินทร์พรหม บ่ได้เกี่ยวกันกับเจ้าที่เจ้าทาง เฮาต่างหากเป็นเจ้าที่ เข้าใจบ่ล่ะ ผู้ใดมีสิทธิ์ถูกต้องโดยชอบธรรมในการซื้อขายที่ดินที่ดอนมาแล้ว อยากเฮ็ดหยังเฮ็ดโลด บ่ได้ว่าแต่มันบ่ได้ไปเบียดเบียนไผ บ่แม่นว่าสิไปบวงสรวงให้เทพเจ้าเทวดาอันนั้นอันนี้ บ่มีเทวดาจักตนเด้เนี่ยมาเฮ็ดอยู่นี่ มีแต่คน ตัดต้นไม้แต่ละต้นก็มีแต่คน มีแต่คนเอารถเข้ามา เฮ็ดเข้ามา ขุดหลุมมีแต่คน บ่มีผี บ่มีนาค บ่มีแนวจั่งซั้น นั่นแหละ ถ้าเฮาเข้าถึงหลักธรรมแท้จริง ถึงความจริงโดยอริยสัจแล้ว ของพระพุทธเจ้าแล้ว มันบ่มีความย้านหยังดอก พวกเจ้าย้านเอง คิดเอาเอง จากการได้ยินได้ฟังสืบต่อกันมา เชื่อกันไปซื่อๆ เนี่ย พุทธเจ้าเพิ่นก็แสดงธรรมไว้ในกาลามสูตร 10 อย่างไปแฮงแล้ว อย่าเชื่อเพราะได้ยินได้ฟังสืบต่อกันมานี่ก็ต้องพิสูจน์ซะก่อนตั๊ว อิหยังก็ดี เห็นตามกันมา เชื่อเพราะว่าอ้างตำรา เชื่อเพราะว่าอ้างอาจารย์ เชื่อเพราะว่าบุคคลผู้นั้นเป็นผู้สมควรเชื่อ เชื่อเพราะว่าประเพณีธรรมสืบต่อกันมาเนี่ย ซ้ำเพิ่นบอกให้เชื่อ คนซุมื้อนี้บ่แม่นจั่งซั้น ซ้ำเพิ่นว่าเพิ่นบอกให้เชื่อเด้ แต่ของบ่ได้พิสูจน์นะ ฤกษ์งามยามดีมันสิไปมีอีหยัง มันก็ขึ้นอยู่กับเฮาเฮ็ดเองนะ นั่นแหละ <coughs> แต่ว่าฤกษ์งามยามดีว่ามันศักดิ์สิทธิ์ ว่ามันเป็นจริงติ มันบ่ได้เป็นจริงเด้ คนแต่งงานใส่ ก็แต่งงานก็ฤกษ์งามดีเบิดนั่นแหละ มันคือเลิกกัน คนไปหาอยู่หากินก็ว่าออกฤกษ์ดีแล้ว มันคือตาย มันคือป่วย บางคนก็พิการขึ้นมา นี่แหม เพราะว่าเจ้าของบ่มีสติ บ่คอยระมัดระวังตัวเองนั่นแหละ อันใดควร อันใดบ่ควร บ่มีความยับยั้ง <coughs> แล้วเฮาหาฟังธรรมเอาเฉพาะที่เพิ่นแสดงอริยสัจสี่ แสดงอทิตตปริยายสูตร แสดงอนัตตลักขณสูตร ว่าด้วยของร้อนมั่ง ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจเป็นของร้อนมั่ง ว่าด้วยรูป รส กลิ่น เสียงเป็นเครื่องดึงดูดให้ตัวเองเร่าร้อนกระวนกระวายใจมั่ง ว่าด้วยความเป็นอนัตตามั่ง บ่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิคงทนถาวรได้ ทุกอย่างเคลื่อนเข้าไปสู่ความแตกความดับ ไปจั่งซี้ ว่าโดยอริยสัจสี่ ด้วยเหตุปัจจัยทั้งหลายแห่งสัตว์ทั้งหลายเกิด เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทสายเกิด ปฏิจจสมุปบาทสายดับจั่งซี้ เหตุและปัจจัยทั้งหลายให้สัตว์บ่เกิด สายดับก็ดี ให้ฟังธรรมจั่งซี้ มันจั่งสิเอาตัวเองพ้นออกจากทุกข์ได้ <coughs> บ่ซั้นก็คาแต่ความยึดมั่นถือมั่นอยู่หั่นแหละ คาแต่หั่น ย้านแต่เจ้าของเจ็บปวดป่วย มันเจ็บปวดป่วยอยู่แล้วล่ะ ไผก็เลยบ่ต้องย้านนา ถ้าเฮาเข้าใจ เฮาก็ยอมรับมัน ถ้าเฮายอมรับมันได้แล้ว มันก็บ่ดิ้นรนกวัดแกว่งหยังตะ มันก็บ่ได้ไปหาอันยามาบำรุงชะลอความแก่ หานั่นหานี่มาดึงไว้บ่ให้มันเฒ่ามันยานบ่ นั่นน่ะเป็นธรรมชาติ มันบ่มีผู้ใดฝืนธรรมชาติไว้ กายบ่เป็นของตน เจ้าสิบังคับส่ำใดก็บังคับบ่ได้ มันบ่อยู่ในอำนาจแห่งความอยากได้ดังใจของตนได้ดอกนา นั่นแหละ ก็เบิ่งแหน่ คนเกิดมาเท่าใดแล้ว ตายเท่าใดแล้ว ปู่ย่าตายายเจ้าของก็ตายมาแล้ว พ่อแม่เจ้าของก็ตายมาแล้วเนี่ย ไหลเข้ามาตัวเองก็ต้องตาย ก็ยอมรับมันหั่นตั๊ว ถ้ายอมรับมันแล้วมันก็บ่ได้ดิ้นรนอีหยัง มันก็เป็นจั่งซั้นของมันเนาะเนี่ย ก็หันเข้ามาเบิ่งใจเจ้าของเลยตั๊วบัดนี้ นี่ปล่อยของนอกออกได้ ของกาย กายนี่ของนอกนั่นเด้ บ่ได้ว่าในเด้ กายเฮา กายเขา หรือว่ากายบุคคล สัตว์ สิ่งของ วัตถุหยังต่างๆ มันเป็นของนอกเบิด เป็นแค่เครื่องประกอบเท่านั้นเด้ ของในคือใจของเฮาเองนี่ ค้นหาในใจเลยบัดนี้ ค้นหาว่ายึดหยังแน่ ติดหยังแน่ อยากได้หยังแน่ เป็นหยังแน่นี่นะ แล้วมันก็เห็นทุกข์ เห็นเหตุทุกข์ตั๊ว แล้วมันก็ดับได้ทันตั๊ว แต่เห็นทุกข์ เห็นเหตุทุกข์ได้แล้ว แล้วก็ยังแต่ประคองชีวิต ใช้ชีวิตไปโดยสัมมาทิฏฐิ มีมรรค มีองค์แปดเท่านั้นตั๊ว นั่นแหละ จั่งว่าพวกเฮาฟังยังเข้าใจ แต่ว่าด้านนี้ <coughs> ถ้าเฮายังบ่ทันได้ถึงที่สุด ก็อย่าลืมว่าภาวนานี่มีผลอันสูงสุดในการเห็นความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของเอง สิละความรู้สึกนึกคิดในความยึดมั่นถือมั่นของเจ้าของได้บ่ ถ้ายังคนที่ภาวนาไปพร้อม ก็ให้มีทานไปพร้อมนั่นแหละ มีทานไปนำ ก็เลยว่าพาเฮ็ดประโยชน์ อันเป็นสาธารณกุศล เป็นหยังจึงเรียกว่าสาธารณกุศล เพราะว่ามันสินำคนเข้ามาฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า เกิดความฉลาดรอบรู้ เลยเอิ้นว่าสาธารณกุศล บ่แม่นประโยชน์ธรรมดา เป็นประโยชน์กุศล จักว่าล่ะ หรือพาเฮ็ด <coughs> สร้างธรณีแผ่นดินสงฆ์ เพื่อที่สงเคราะห์ซึ่งกันและกัน โดยเป็นสถานที่ที่รองรับพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้า ศาลาโรงธรรม เป็นศาลาแสดงธรรม มีการทำวัตร มีการสวดมนต์ธรรมดา มีการฟังธรรม มีการฝึกหัดปฏิบัติตนเป็นเบื้องต้น เป็นสถานที่ฝึกหัดตน <coughs> นี่เป็นศาลาโรงธรรม แล้วก็โรงอาหาร แจกพวกอาหารกับคนเดินทางไกลมั่ง คนบ่มีมั่ง เฮ็ดไปเบิดนั่นแหละ อาศัยธรรมะพุทธเจ้า เลยเอิ้นว่ากุศล ถนนหนทางที่เฮาสร้างเข้ามาเพื่อเข้าสู่ศาลาโรงธรรมอันนี้ นี่ก็เป็นหนทางแห่งการกุศลที่ก้าวข้ามความทุกข์จริงๆ คือในใจของเจ้าของเอง เฮ็ดไปเบิดนั่นแหละ <coughs> จึงว่าเฮามีการปลูกป่า รักษาต้นไม้ ปลูกพืชกินได้ ขุดบ่อน้ำ เพื่อให้คนและสัตว์ได้ดื่มได้กิน แล้วก็สร้างกุฏิวิหารต่างๆ ไว้คนได้พัก จั่งซี้เอิ้นว่าเป็นสิ่งที่เป็นกุศล พักนี่เป็นพักฟังธรรมพร้อมเด้ บ่แม่นพักธรรมดาเด้ จึงว่าเฮ็ดแนวนี้ <coughs> เฮ็ดสะพานข้ามที่ทุรกันดารนะ สิ่งเหล่านี้นะ แม่นเฮาบ่ทันได้ถึงพระนิพพาน เฮาไปเกิดตกค้าง บุญอันนี้เป็นบุญอันหาประมาณบ่ได้ ความประมาณบ่ได้ พุทธเจ้าเฮ็ดมาเนี่ย ตั้งแต่กาลครั้งนั้นที่เราตถาคตได้กระทำเช่นนี้นั่นนะ ขึ้นชื่อว่าความตกต่ำ ไม่มีกับเราตถาคตเลย ใน 91 กัป เข้าใจบ่ล่ะ 91 กัปเด้ พวกเจ้า บ่แม่นธรรมดาเด้ เพิ่นบ่มีความตกต่ำเป็นธรรมดาเลย ไปเกิดหม่องใดก็ซ่าง เกิดเฉพาะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง แต่ความอุดมสมบูรณ์ <coughs> นี่เป็นแค่ของรองรับเครื่องตกค้าง แล้วมันสินำรองรับพวกเฮาเอง ให้จนกว่าว่าสิถึงพระนิพพานนั่นแหละ กว่าสิถึง เรียกว่าสาธารณะอันเป็นกุศล เพราะว่าเฮาอาศัยธรรมะพระพุทธเจ้า เรียกว่าวัดแห่งนี้ สถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็เกิดขึ้นด้วยพระพุทธเจ้า ศาลาหลังนี้เกิดขึ้นด้วยพระพุทธเจ้า ถนนหนทางเกิดขึ้นด้วยพระพุทธเจ้า ต้นไม้ บ่ว่าสิเป็นต้นไม้ บ่ว่าสิเป็นสิ่งที่เฮารักษาไว้แน่ ปลูกเพิ่มเติมขึ้นมาแน่ เกิดขึ้นด้วยพระพุทธเจ้า เฮาสิเดินทางเข้าไปพุ้น <coughs> บ่ว่าสิน้ำอยู่น้ำกินน้ำอาบ ตลอดทั้งการช่วยเหลือบุคคลผู้อื่นโดยบ่หวังสิ่งใดตอบแทน เกิดขึ้นโดยพระพุทธเจ้า เฮาบ่ได้มีความรู้หยังดอก เฮาเฮ็ดตามเพิ่น นะครับ ก็ล่ะ เฮ็ดตาม <coughs> และสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือว่าบ่ปรารถนาหยัง บ่หวังสิ่งใดเป็นเครื่องตอบแทนเลย แม้คำขอบคุณ ไผสิว่าดีและร้าย ไผสิว่าเลว ไผสิว่าแบบใดก็เป็นเรื่องของเขา ไผสิย้องก็เป็นเรื่องของเขา บ่เป็นเรื่องของเฮา เฮามีหน้าที่เฮ็ด มีหน้าที่เฮ็ดไป เท่าที่เฮ็ดได้นะ เท่าที่เฮ็ดได้ เฮ็ดไปซ้ำตาย เข้าใจบ่ล่ะ แม่นพวกบ่เฮ็ดก็ไปตาย แม่นพวกเฮ็ดก็ตาย ผู้ทั้งหลาย เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายเดินทางเข้าสู่ความตายเบิดทุกคนอยู่แล้วแหม รวยก็รวยไปตาย ป่วยก็ป่วยไปตาย รักษาก็รักษากันไปตาย นี่แหม ตัวหนึ่งสมควรสิสะเทือนแหม ต้องยอมรับมันแหม ต้องยอมรับสิ่งนี้เด้ ทุกคนเกิดมาตาย แต่ว่าความทุกข์และความสุขนั่นน่ะ บ่ได้ขึ้นอยู่ว่ากับมีสมบัติมาก หรือไม่มีสมบัติมากเด้ ขึ้นอยู่กับวางจิตให้มันเป็น เนี่ย คนรวยทุกข์ก็สิอึดอยากหยัง เวลามันบ่ได้ดังใจมันฆ่าผู้อื่นพร้อม ฆ่าเจ้าของพร้อม เป็นจั่งซั้นเด้ ฉะนั้น <coughs> จั่งว่า ถ้าเฮาฟังธรรมพุทธเจ้าโดยลึกซึ้งแล้ว เฮาสิเข้าใจหลายๆ อย่างแล้วสิวางใจได้คือกัน นั่นแหละ สิ่งใดที่ได้มาเพราะผู้อื่น เนี่ย สิ่งนั้นเป็นดุจดังของยืมเข้ามา คือจั่งหลายๆ คนใช้อำนาจ หน้าที่การงาน หาสมบัติมาได้โดยการคดโกงผู้อื่น เบียดเบียนเอา ข่มเหงเอา รังแกเอา ฆ่าเอา ฆ่าล้างทำลายเอา แล้วก็เข้าใจว่าตัวเองเป็นผู้มีปัญญา แม้นในครั้งสมัยเก่าก่อนโบราณถึงซุมื้อนี้แหละ แย่งชิงเอาบ้านเมืองผู้อื่นแล้วตั้งตนเองเป็นฮอด เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ได้บ่ฮู้จักเด้ว่าเจ้าของเลวยิ่งกว่าสัตว์ เลวกว่าสัตว์ที่หาชื่อสัตว์มาเปรียบไม่ได้ แต่สิว่าว่านรกมันก็บ่เข้าใจดอก เลวกว่าสัตว์เด้พวกนั้น นั่นแหละอย่าลืมว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมแรงใดที่เสมอด้วยแรงกรรมบ่มี กรรมทั้งหลายที่กระทำไปเมื่อสุดท้ายแล้วก็ต้องชดใช้เขา ชดใช้เขาคือชดใช้เราทำเอง เมื่อถึงเวลาแล้วคนพาลสันดานหยาบเมื่ออกุศลกรรมบ่อาจสามารถให้ผลได้แม้ในขณะนี้แต่ว่าต้องมีสักวันที่อกุศลกรรมนั้นต้องให้ผลแก่ตนเองนี่แหละ จึงว่าสิ่งใดที่ได้มาเพราะผู้อื่นสิ่งนั้นเป็นดึกดังของยืมเขามา <coughs> มันหนีบ่พ้นดอกต้องได้ชดใช้คือเก่า ถือว่าเฮาเฮ็ดนะแต่ว่าสิ่งใดที่เฮาได้มาโดยศรัทธา โดยสัมมาทิฏฐิของตน ปัญญาความรอบรู้แจ้งโลกของตน ความเพียรความพยายามของตนเอง นะโดยสัมมาทิฏฐิรวมแล้วทั้งเบิดสิ่งนั้นล่ะจึงเป็นที่ภูมิใจของเฮาจงขวนขวายโดยตนเองเถอะอย่าไปรังแกอย่าไปเบียดเบียนอย่าไปอยากได้ของไผเถอะเฮ็ดเอาโดยลำพังตัวเองเนี่ยแหละคนขี้เกียจอยากได้ดี แม่นอยากปานใดก็สร้างถ้าบ่ลงมือกระทำมันบ่ได้ดอก นั่นแหละจังว่าบ่มีแรงใดที่เสมอโดยแรงกรรมนะ กฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรมเสมอกับสำหรับทุกคนอยู่แล้ว คนพาลเวลาอกุศลกรรมบ่ทันให้ผล มันก็ลิงโลดเป็นธรรมดาแต่ว่าเวลามันได้รับวิบากแห่งกรรมที่ มันส่งผลขึ้นมาแล้วมักจะโทษผู้อื่นดิ แต่ว่าบัณฑิตทั้งหลายโทษเจ้าของเองเข้าใจว่าล่ะ นั่นแหละจึงบอกว่าทุกอย่างเฮาน้อมเข้ามาหาเจ้าของโลด บ่ว่าสุขบ่ว่าทุกข์เฮาต่างหากเข้าไปยึดมันเนี่ยบ่ได้เป็นผู้อื่นเอาให้เด้ บ่มีเทพเจ้าเทวดาอินทร์พรหมทั้งใดมาเสกหยังผู้ใดใด นะบ่มี ถ้าสิกล่าวถึงหยังกับภาษาสัตว์เดรัจฉานที่คนไปถือเอาอยู่นั่นนะ นั่นแหละจังว่าให้ทุกคนนั่นน่ะ สำรวจตัวเอง ทำทานก็อย่าเพิ่มทุกข์ เวลาเฮาทานอิหยังก็แล้วแต่อย่าหวังผลในทานอยากได้นั่นได้นี่ จะมีจิตผูกพันในทาน ว่าเพิ่นสิใส่ตามนั้นตามนี้บ่นอลำลีลำไรลำพึงลำพันบ่เฮ็ดนะจึงบอกว่าดับไปเลย ทานนี่ ทานเหล่านี้ทานที่บ่ปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งนี่สามารถถึงพระนิพพานได้เพราะจิตของเฮาบ่มีหม่องตั้งเข้าใจบ่ล่ะคำว่าตั้งคือไปหวังนั่นแหละ จิตบ่มีหม่องตั้งความคิดมันบ่มีหม่องตั้งบ่ไปตั้งไว้ว่าอยากรวยบ่ไปตั้งไว้ว่าอยากได้งัวได้ควาย บ่อยากตั้งไว้ว่าได้อยากเป็นผัวเป็นเมียกันอีกบ่ได้ตั้งไว้ว่าได้สมบัติจังซั่นจังซี่บ่มีหม่องตั้งบ่มีหม่องไปมันเลยว่างๆเป็นเอกตาเรียกว่าเป็นเอกตาจิตเอกตารมณ์อันเป็นอุเบกขามันบ่ลำพึงลำพันต่อไป ทานตัวนี้บาดสิตายนั่นแม่นนึกถึงบ่นึกถึงก็สร้างย่อมไปสู่พรหมกายิกาได้ เมื่อตายอายุเบิดจากพรหมกาแล้วย่อมเข้าสู่สุทธาวาสเมื่อเข้าสู่สุทธาวาสเราย่อมเข้าไปสู่ถึงปรินิพพานในข้างบนไปเลยเนี่ย นั่นแหละ จั่งว่าทานก็ยังมีผลถึงพระนิพพานได้ ยิ่งเฮามาภาวนาบัดนี้ นั่นแหละ ยิ่งเข้าสู่ได้เร็วกว่านั้นอีก คนทานแบบนั้นได้คือคนได้ฟังธรรมพุทธเจ้าประจำประจำ จนว่าวางใจได้ วางจิตเป็น แล้วก็ต้องมีการภาวนาเข้ามาพร้อมนั่นแหละ ถ้าทุกคนน่ะ ทุกอย่างรวบรวมลงมาแล้ว ทานก็บ่หวังผลในทาน บ่มีจิตผูกพันในทานอีก ภาวนาก็บ่ต้องการเป็นนั่นเป็นนี่ ได้นั่นได้นี่ รู้นั่นเห็นนี่ก็ซ่างนี่ มันสิไปไสมันก็ได้ชาตินี้แหละ บ่ต้องโทษดอกว่าเฮาบ่มีวาสนา เฮาบ่มีบุญคือเพิ่น ผู้ใดเฮ็ดให้วาสนา บุญผู้ใดเฮ็ดให้ เจ้าของเฮ็ดเอาเองต้นจั่งได้ นั่นแหละ แต่ว่าทำความเข้าใจกับคำว่าบุญให้ดี ทำความเข้าใจ <coughs> วางจิตให้เป็นเท่านั้นแหละ มันสิไปยากอิหยัง ทุกคนสามารถเข้านิพพานได้เบิดในชาตินี้ ทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชิน รักษา นิพพานบ่แม่นของอยู่ไกลโตเด้ นิพพานเป็นของอยู่นำเฮานี่เด้ ดับที่ความอยากตัวเดียวเนี่ย คนเฮามันต้องมีช่วงระหว่างหนึ่งที่นิพพานได้ เข้าใจว่า นิพพานนี่ชั่วขณะเนี่ย เฮ็ดจั่งใดมันสิยาวได้ตลอดบัดนี้เนี่ย คำว่าชั่วขณะ เฮ็ดไปจนว่ามันตายพุ้นล่ะ มันก็เข้า มันก็เป็นของมันเองดอกอันนั้น ตอนนี้ทุกคนได้ชิมลางแล้วก็แล้วกันนา แต่ว่าบ่ฮู้จักว่ามันคือหยัง เพราะว่ามันเป็นของอธิบายยาก คำว่านิพพาน นิพพิทะ ดับชั่วขณะนี่ ดับความคิดในขณะที่เฮาว่างได้ขณะนั่นแหละ มันก็เป็นจั่งซั้น แต่เฮาสิรักษาความยาวมันได้ขนาดใด เฮ็ดไปเท่าตายได้บ่นี่แหม นั่นละ พอ